สวัสดีนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ ก็มาต่อคลิปนี้กันนะคะ อีกคลิปนะคะ คลิปที่3นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อหน้านี้ก็คือไทคอนนะคะ มอนสเตอร่าไทคอนลายสวยมาก ดูสินะคะ โอ้ลายกระจายแบบทั้งใบเลยนะคะ แล้วใบใดๆก็คือ ใบฉีกแล้วด้วยนะคะ เห็นไหมสวยงามมากเลยนะคะ ดู อันนี้ก็ฉีกแล้วนะคะ แล้วก็ มันมีใบหนึ่งที่มันไหม้ไปกิ๊บก็เลยตัดออกนะคะ แต่ว่าใดๆก็คือแบบกระถางแบบต้นใหญ่มากนะคะ ใครที่แบบว่าตามหานะคะไทคอนนะคะ ดูใบลายสวยทุกใบเลยนะคะ ใครที่ตามหานะคะไทคอนราคาไม่แรงนะคะ ราคาเบาๆบอกเลยว่า สวยมากนะคะ ต้นนี้นะคะ เนาะใบก็ฉีกมาแล้ว2ใบนะคะ ไทคอนนะคะ กระถางแรกนี้นะคะกิ๊บให้ราคาน่ารักน่ารักนะคะ เอาไปเลยราคากระถางละ เท่าไหร่ดี เอาไป700 บาทก็พอค่ะนะคะ700 บาทนะคะ ราคาน่ารักมากเลยนะคะน้อยในกระถาง8นิ้วนะ คะ ดูนี่นะคะ ใครที่จะหั่นก็คือพร้อมหั่นมากนะคะ ไทคอนนะคะ700 บาทนะคะ ต่อมากระถางที่2ดูหลอดใหม่มาแล้วด้วยกระถางนี้นะคะ แต่ยังไม่กลางแต่ให้ลายสวยนะหลอดใหม่นะคะ อุ้ยหลอดใหม่ก็ด่างกระจายทั้งใบเลย ขอคลี่ดูได้ไหมเอ้ยด่างนะคะ ด่างสวยนะคะ อ่ะนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นลายกระจายลายเม็ดฝนแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะ ตัวนี้นะคะน้องก็จะ ไม่ได้ด่างมากนะคะ เป็นไทคอนด่างน้อยนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ แต่ก็สวยนะคะ ไม่แรงเลยนะคะ อันนี้กิ๊บให้600 บาทนะคะ ไทคอนนะคะ ใครที่ เอาไปปลูกเล่นๆขำๆนะคะ ได้เลยนะคะ เอาไปปลูกประดับบ้านก็ได้นะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีเลยนะคะ ใบใหม่กำลังกลางแล้วนะคะ เห็นไหม นี่เลยนะคะ กระถางนี้นะคะ ใครรับนะคะ600 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไทคอนนะคะ ลายสวยนะคะ ต้นที่2นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ต้นที่3นะคะ นี่ต้นนี้ลายหลอดใหม่ก็สวยนะ เห็นไหมเนี่ย นะคะ ถือว่างานดีเลยนะคะ ต้นนี้เดี๋ยวเอาราคาน่ารักมากนะคะ นะคะ เหมาะสำหรับใครที่แบบว่าเอาไปเลี้ยงเล่นๆชิลๆนะคะ ใบนี้อยู่ข้างล่างนะคะ ก็ ปลายใบไหม้ไม่เป็นไรนะคะ ตำหนินิดเดียวนะคะ นี่ตอนแรกที่ตั้งราคาไว้950เลยนะ เดี๋ยวจะจัดราคาเบาๆให้นะคะ นะคะ ต้นนี้ก็เอาไปราคา600 บาทเช่นกันนะคะ600 บาทส่งให้ฟรีนะคะ ไทคอนนะ600 บาทนะจ๊ะ ต่อมาอะไรอีกที่เรายังไม่ได้รีวิวแต่ต้นไม้เยอะมาก <laughs> ไม่รู้จะรีวิวต้นไหนเลยนะคะอ่ะ ขอแวะมาตรงนี้ก่อนละกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้น้องคือ อะไรวะ ห่อเงินห่อทองใช่ไหมห่อเงินห่อทองนะคะ นี่3ใบกับอีก100เมื่อกี้มีใบที่4อะไรแต่กิ๊บดึงออกไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเหลือ3ใบแบบนี้นะคะอ่ะห่อเงินห่อทองนะคะ เอาไป120บาทนะคะ120บาทจ้า นะคะ ค่าส่งนะคะ2ต้น ค่าส่ง30บาทนะคะนะ3ต้นขึ้นไปกิ๊บส่งให้ฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเสียค่าส่งก็จัดไปเลยค่ะ3ต้นนะคะ ซานาดูนะคะซานาดู120บาทสวยมากๆเลยนะคะกิ๊บให้ดูนะ สวยทั้ง2ต้นนะคะ เดี๋ยวเวลาคัดส่งกิ๊บจะเอาแต่ต้นสวยๆคัดให้ก่อนนะคะอย่างนี้ต้นนี้สวยกว่านะคะ ก็ จะให้ต้นที่สวยมากกว่าไปอะไรอย่างนี้นะคะ มา ต่อมานะคะไทคอนอีกต้นหนึ่งนะคะรูชีสแล้ว ใบฉีกหมดแล้วนะคะนะเห็นไหมนี่เลยนะ ด่างกระจายทั้งใบเลยนะคะไทคอนนะคะ ด่างน้อยแต่ด่างนะ ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับแบบ มือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ ไม่ต้องไปเอาด่างเยอะๆด่างเยอะๆอ่ะไอ้นี่ง่ายนะคะ มันเบลอแล้วเราก็จะ แบบเสียความรู้สึกอะไรอย่างนี้นะคะ เอาแบบด่างน้อยๆไปเลี้ยงก่อน ตัวนี้เป็นคอมแฟก <laughs> ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า compact form นะคะ ตัวนี้นะ อ่ะเห็นไหมใบแล้ว นี่แล้วหูชีสแล้วนะ มีรูชีสแล้วเห็นไหม นะคะ ถ้ามันมีรูชีสอย่างนี้แล้วอ่ะยิ่งแบบยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ลายสวยมากนะคะ ไทคอนนะคะ กระถางนี้ 1,000 บาท อันนี้ไม่ขายนะคะ เอาไป700 บาทก็พอนะคะ เพราะมันฉีกมากเลยนะคะ อ่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากๆเลยไทคอนนะคะ700 บาท อันนี้กระถางที่4นะคะ ต้นนี้นะ ก็มีอีกหนึ่งกระถาง เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ กระถางนี้นะ อ่ะนะคะ อันนี้950นะคะ950ไม่ขายนะคะ อันนี้เอาไป500 บาทก็พอนะคะ ลายสวยมากนะคะ ไทคอนราคานี้ ราคาน่ารักอะนะคะ ราคาที่ดี500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้ก็จัดไปเลยนะคะ อันนี้คิดให้ราคาแบบถูกมากๆเลยนะคะสำหรับไทคอนนะคะ ต่อมานะคะทีคิงนะคะ นะ ทีคิงสวยๆแบบนี้นะคะทีคิงนะคะ กระถางละ100 บาทเท่านั้นเองนะคะ สวยนะ สวยมากๆเลยนะคะทีคิงนะคะ100 บาทนะคะ เลิศ มา ต่อมานะคะ อันนี้ ฟิโลก้านน้ำตาลนะคะเห็นไหมก้านของเขาก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ หลังใบเป็นสีแดงสวยมากนะคะ ใครมีก้านส้มแล้วต้องมีก้านน้ำตาลนะ ชอบอะชอบความแบบนี่แหละ ความแบบว่าใบของเขาออกเป็นสีเทาแบบออกเป็นสีเงาเงาเทาๆนะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะ หลังใบก็เป็นสีแดงนะคะ ซึ่งกระถางนี้สวยมากๆนะคะ เอาไปเท่าไหร่ดีนะคะ200 บาทเนาะเท่าเดิมเลยนะคะ200 บาทนะคะสำหรับฟิโลก้านน้ำตาลนะคะ นี่เลย ไตทีคิง ทีคิงปีที่แล้วขายดีมากเลยนะคะ นางสวยนะคะ แล้วเมื่อก่อนก็ไม่ใช่ราคาแบบอย่างเงี้ย ราคาแพงมากนะคะทีคิงเนาะ นะคะ ใครยังไม่มีใครที่ตามหาทีคิงนะคะ นะ100 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบามาก ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็น อะไรนะ กอริออซัมนะคะ ก้านแบน เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยก้านของเขาจะเป็นแบนนะคะ ตัวนี้ก้านแบนนะ ลายก็เริ่มมาแล้วนะคะ ตัวนี้มีตำหนินะคะ แต่เราไม่ต้องไปซีเรียสนะ เพราะว่าน้องแบบเป็นไม้ไซส์เล็กอยู่นะคะ มันสามารถโตกว่านี้ได้อีกนะ แล้วเราก็สามารถหั่นขยายพันธุ์ได้เยอะมากๆนะคะ กอริออซัมนะ อ่ะนะคะ เอาไปตัวนี้กิมให้150 บาทนะคะ ก้านแบนนะคะ กอริออซัมก้านแบนนะ150 บาทนะคะ ต่อมานี่เลย ตัวนี้เป็นใบที่เขาตัดชำเนาะ ก็จะมีตำหนิอย่างนี้นะคะ แต่แจ้งก่อนนะ แต่อันนี้คือใบใหม่ที่มันขึ้นมานะคะ เห็นไหม นะคะ อัลโบนะคะ มอนสเตอร่า อัลโบ ใบนี้ฮาร์ปเลยนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว เจแปนไหม ไม่แน่ใจ <laughs> นะคะ แต่สวยค่ะ ลายสวยทุกใบเลยนะคะ อัลโบนะคะ กิฟให้ราคา 700 บาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะ หายากด้วย อัลโบนะคะ 700 บาท ใครอยากได้ก็จัดเลยนะคะ มอนสเตอร่า อัลโบนะคะ แล้วก็ ยูคาตันปรินเซสนะคะ ยูคาตันปรินเซส ดูหัวของเขานะคะ เนี่ย แทงแตกใบใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวขอดึงใบนี้ก่อน เห็นไหม เนี่ย แทงขึ้นมาอีกแล้วใบหนึ่ง ต้นหนึ่งนะคะ ดูหัวเบ้อเร่อเลยนะคะ เอาไปปลูกลงดินนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นะ ใบเขาจะใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวก้านสั้นนะคะ ปลูกลงดินจริงๆอ่ะ เวลาเขาแตกใบขึ้นมาจริงอ่ะ ก้านเขาจะสั้น แล้วใบเขาจะใหญ่อ่ะ คล้ายๆแบบอารมณ์คล้ายๆกับเซเลบริตี้นะคะ แต่สวยมากๆเลยเนาะ สวยนะคะ ตัวนี้นะ อโลคาเซียยูคาตันนะคะ ได้ไปแบบฟอร์มกอจุกๆเลยนะคะ ยูคาตันเอาราคาน่ารักไปนะคะ คลิปให้ราคาเอาไป120 บาทนะคะ 120 บาทนะคะ ยูคาตันปรินเซสนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้กุ้งขนนะคะ ก้ามกุ้งขนเนาะ ใครยังไม่มีเนี่ยเอาไปขึ้นหลักนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ก้ามกุ้งขนนะคะ ก้ามกุ้งขน 100 บาทนะคะ เอาราคาน่ารักไปเลยนะคะ 100 บาทใบนี้ ตำหนินะคะ ไม่ใช่ด่าง เป็นตำหนินะคะ ต่อมาตัวนี้ทีเด็ดนะคะ อันนี้เป็นตัวที่กิฟหั่นชำไว้เองนะ อะไรนะ ชื่อของเขานะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ฉลุอินโดนะคะ ภูฉลุอินโดเห็นไหม ลายสวยมากนะคะ แล้วก็ฐานนี้นางมี2ต้นนะคะ ใครอยากได้ต้นนี้กิฟปล่อยให้ 450 บาทนะคะ 450 บาทนะ สวยมาก สวยจริงๆนะคะ ใครชอบก็จัดเลยนะคะ 450 ส่วนใครที่งบน้อยนะคะ อยากได้แบบเบาๆนะคะ อันนี้ หลอดใหม่ด่างอยู่นะเนี่ย นะคะ แต่จะไม่ด่างจัดเท่าต้นนั้นนะคะ ฉลุนะคะ อันนี้เอาไป100 บาทนะคะ เห็นไหม เขาก็ด่างอยู่ แต่ว่ามันด่างไม่เยอะนะ ด่างนิดหน่อยนะคะ 100 บาท ฉลุอินโดด่าง ตัวด่างชัดๆนะก็มี2อัน อันนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ด่างนะ ต้องเอาไปเลี้ยงอีกสักพักแล้วก็หั่นอีกนะคะ ยิ่งหั่นมันจะยิ่งด่าง ตัวเนี้ยภูฉลุอินโดอ่ะ ยิ่งหั่นยิ่งด่างนะคะ นี่ตัวด่างชัดๆมีอีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นตัวที่กิฟทำไว้เองนะ เห็นไหม อันนี้กิฟหั่นแบบไม่ได้หั่นแค่เที่ยวเดียวนะ กิฟหั่นหลายรอบมากเลยนะ เห็นไหมนะคะ หั่นแบบจนเขาขึ้นลายที่สวยมากแล้วมันสวยทุกใบนะคะ นี่เลย ยิ่งโตยิ่งสวยเด้อ ฉลุอินโดนะคะ นี่มีแม่พันธุ์ไว้ที่สวนที่บุรีรัมย์เหลืออีกประมาณ10กว่าต้นนะคะ ก็จะเก็บไว้ที่นั่นแหละ มา อันนี้ก็จะเอามาแบ่งนะคะ กระถางนี้กิฟให้ราคา300 บาทไปนะคะ อันนี้300 บาทนะ เพราะมีต้นเดียวนะคะ ต่อมานะคะ กวักมรกตดำนะคะ กวักดำ อันนี้ก็ทำเองเหมือนกันนะ ปลูกไว้ที่บุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ไปตาม เก็บมานะคะ กวักมรกตดำนะคะ น่ารักน่ารักเอาไป150 บาทนะคะ 150 บาทนะ ส่งฟรีนะคะ เอ้ยไม่ใช่ส่งฟรีพูดผิดนะคะ 3ต้นขึ้นไปส่งฟรีนะคะ 2กระถางแรกค่าส่ง30 บาทนะคะ 3ต้นขึ้นไปกิ๊บส่งให้ฟรีนะ นะคะ เนี่ยตัวเนี้ยสวยสวยจริงๆ คือไปทีไรอ่ะจะชอบมากเลยกับแบบว่า ไปดูต้นเนี้ยนะคะ รวยทรัพย์ด่างลายเมฆนะคะ รวยทรัพย์ด่างลายเมฆนะ อ่ะนะคะ ตัวนี้นะคะได้2ต้นนะคะ 3-4 ต้นเลยแหละ มีต้นเล็กด้วยนะคะ รวยทรัพย์ด่างลายเมฆนะคะ ใครชอบนะ กิฟให้นะคะ200 บาทนะคะ ได้2ต้นนะ ราคาดีค่ะ ลองเอาไปปลูกนะคะ รวยทรัพย์ด่างลายเมฆที่บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย อุ๊ย อันนี้ ดู ใบนี้ฉีกแล้ว แล้วดูหลอดใหม่กำลังขึ้นมาแล้ว หลอดนี้น่าจะสวยอยู่นะเนี่ย อ่ะนะคะ ไทคอนนะคะ ด่างกระจายแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะ อ่ะนะคะ ด่างกระจายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ 700 บาทนะคะ ดูหลอดใหม่กำลังขึ้นมาแล้วนะ ใครที่แบบว่าเป็นสายลุ้น อันนี้กิมมัดไว้นะ ใบเล็กๆมันชอบกลางก็เลยมัดไว้ เดี๋ยวแกะออกให้ดูก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมรากของเขาเนี่ย ใครจะหั่นได้เลยนะเนี่ย ตัวนี้นะคะ หั่นวิธีหั่นก็หั่นตรงนี้เลยอะ เนี่ยนะคะ หั่นให้มันเลยรากลงไปนิดนึงนะ เนี่ยมันก็จะได้อีกต้นนะคะ ดู หลอดใหม่กำลังจะมาแล้วนะคะ น่าจะไม่เกิน4วันน่าจะได้เห็นแล้วแหละนะคะ หลอดใหม่ของเขานะคะ ไทคอนนะคะ 700 นะคะ สวยมากเลยนะคะ มา ต่อมานะคะ อ่ะ มา ตัวนี้เอามาแบ่งดีกว่าว่ะ สวยอะดูนะคะ Pink Princess นะคะ Pink Princess อันนี้กิฟให้120 บาทนะคะ Pink Princess 120 บาท ใครชอบก็จัดไปเลยจ้า 120 บาทนะคะ ห่อเงินห่อทองนะคะ อันนี้2ต้นในกระถางนะคะ 120 บาทนะคะ 120 บาทนะ ต่อมานะคะ อันนี้กวักมรกต กวักดำ กวักมรกตดำนะคะ ก็ตัวที่กิฟทำไว้ เสียบชำไว้ตัดแยกอะไรไว้ที่บ้านนะคะ ก็ นี่เลยนะคะ ใครชอบนะคะ อันนี้เอาไป120นะคะ120 บาทนะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ฟังราคา เพราะว่าบางต้นอ่ะกิฟลดราคานะ มันก็จะไม่เท่ากันนะคะ เนาะ ก็ฟังราคาแล้วก็แคปหน้าจอทักไลน์กิฟมาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ อะคูมินาต้านะคะ หรือว่าภูฉลุยักษ์นะคะ อะคูมินาต้านะคะ เอาไป 200 ไปนะคะ ราคาน่ารักไปเลยนะคะ 200 บาทนะคะ อะคูมินาต้าดูนี่หลอดใหม่กลางมาแล้ว ชอบมากเลยดูนี่ดูเก๋เนาะ ชอบอะ ชอบที่เขาเป็นรูนะคะ อะคูมินาต้านะ นะคะ 200 บาทจ้า ใครรับก็จัดไปเลยนะคะ มาอีกต้นหนึ่งนะคะ ฉลุอินโดด่างนะคะ เห็นไหมด่างนะ เนี่ยใบนี้ออกมาด่างสวยมาก ด่างชัดมากนะคะ ตัวนี้เอาไป 250 นะ 250 บาทนะจ๊ะ ฉลุอินโดด่าง เมื่อกี้ดูไลฟ์สดนะ เขาขายนะ ก้านเดียว 350 บาทนะ อันนี้ได้2ต้นนะคะ เอาไปเลย ออกมาตัวนี้ อันนี้เอามาจากบุรีรัมย์ มีต้นเดียวนะ มีอยู่กอเดียวนะคะ ไพรด่างนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ที่ เขามีความเชื่อว่าปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ จะขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีหรือว่าใครที่แบบว่าทำของเล่นของแบบว่า หรือว่ามีใครที่จะแบบว่าคิดร้ายคิดไม่ดีกับเราอะตัวเนี้ยมันจะช่วยแบบว่าปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากบ้านนะคะ ดีมากเลยนะคะ กิ๊บแยกไว้ที่ร้าน อยู่ แต่ว่าอันนี้ก็เอามาแบ่งปันนะคะเนาะ มีไม่เยอะหายากด้วยนะไพรด่างนะคะ หอมหอมชอบกลิ่นของเขาอะ ต้นไม้ตัวไหนที่มีกลิ่นหอมนะกิ๊บชอบนะ นะคะไพรด่างนะคะ 350 บาทนะคะ 350 บาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมานะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาว ลายสวยมากเลยนะคะ มีได้มาแค่ต้นเดียวอ่ะนี่อันนี้จะเป็นสีชมพูแล้วนะเนี่ย นะคะก้านนางแดง หลอดใหม่กำลังขึ้นมาแล้วนะคะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวใบนี้กำลังทิ้งใบแล้วล่ะไม่เป็นไรนะคะมันเป็นใบข้างล่างเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นสีชมพูแล้วอะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะกระถางนี้นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้กิ๊บให้เอาไป700ก็ได้ค่ะ700 บาทนะคะก้านแดงมากเลยนะ ลายใบนี้น่าจะสวยเพราะว่าดูก้านของเขาละสวยนะคะก้านสวยนะ700 บาทนะคะ อ่ะวนมาฝั่งนี้บ้างนะคะ พินเซต อ่ะเดี๋ยวมาวนมาฝั่งนี้บ้าง นะคะอ่ะ เปิดฝั่งนี้ก็ อะไรนะจันนาคเนาะ จันนาค2ต้นในกระถางนะคะ180 บาทนะคะ2ต้นในกระถางแบบนี้เลยนะคะ180 บาทจ้า นะคะส่วนฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็ลูกค้าก็จะอยากได้แต่ฟอร์มกอใหญ่ๆอย่างนี้นะเนาะ ถ้ากิ๊บจะขาย180เท่ากันมันจะดูเป็นการที่แบบว่ากิ๊บลำเอียงมากเลยงั้นกิ๊บขอราคานี้นะคะ200 บาทเพราะว่านี้มันกอใหญ่มากนะคะดู จุกมากอะ่ะมันมีกี่ต้นก็ไม่รู้อะซึ่งแบบ คือมันเยอะมากนะคะเนาะ นะคะ เดี๋ยวเอาไปขี้เหร่ออกก่อนข้างล่างใบข้างล่าง นะคะ โอ้ยมีหลายต้นมากเอาไปนับเอาเองนะ คุ้มมากเลยค่ะ200 บาทนะคะ ใครจะรับก็จัดไปเลยนะคะ200 บาท ต่อมาไม้ไม่ชอบน้ำ ตัวนี้จนต้องรื้อรากดูกันเลยอะเพราะว่ามันแบบ ไปถึงลูกค้านี่ เน่าเก่งมากอะนะคะส่วนใครที่ คิดว่าเป็นแบบว่าเป็นเซียนนะคะต้องเรียกหาเซียนแล้วแหละนะคะต้นนี้นะ อันนี้เป็นไม้ปราบเซียนจริงตายง่ายมากนะคะ แก้วสารพัดนึกนะคะ แต่ใครเลี้ยงรอดเนี่ยถือว่าแบบโชคดีมากๆและมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลยนะคะใครเลี้ยงแก้วสารพัดนึกรอดนะ จะบอกให้อันนี้เรื่องจริงนะคะ เลี้ยงให้เขาแบบต้นใหญ่สวยแข็งแรงอะโอ้โห บอกเลยนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะเอาไป120 บาทนะคะ1ต้นมี1กระถางน้องมี2ต้นนะ บอกราคาผิดด้วย <laughs> ไม่เป็นไรได้บอกไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะเสน่ห์จันทร์แดงอินโดนะคะ อันนี้มีกี่ลูกเนี่ย1 2 3 3หน่อ 4หน่อ5หน่อ6หน่อ 6หน่อกับอีก1ต้นนะคะ อ่ะต้นนี้ใครจะเอานะกิฟขอโดดราคาไปที่500 บาทเพราะว่าทำไมกิฟต้องขายแพงกว่าต้องเข้าใจด้วยว่าบางทีลูกค้าอยากได้แต่ต้นที่หน่อเยอะๆอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วคือสมมุติว่าทักมา5ต้นจะเอาแต่ต้นเดียวๆเนี้ยมันก็ไม่ได้แล้วเนาะกิฟก็ ขอโดดราคาขึ้นมาเพราะว่าลูกค้าจะได้ไม่แย่งกันส่วนใครที่พอมีกำลังก็รับต้นนี้ไปส่วนใครที่แบบว่าไว้ต้นอื่นก็รับต้นอื่นไปนะคะเนาะอ่ะต้นนี้นะคะสังเกตง่ายๆเลยนางถ้ากลัวกิ๊บเปลี่ยนต้นนะสังเกตง่ายๆเลยว่านี่ดู เพราะปกติก็ไม่เคยเปลี่ยนต้นหรอกแต่ว่าลูกค้าบางทีไม่ได้ดูต้นไม้ดีๆแล้วจะหาว่ากิ๊บอะ แบบเปลี่ยนต้นไม้หรือว่าสับต้นไม้เนี่ยซึ่งกิ๊บไม่ทำนะถ้าจะสับถ้าจะเปลี่ยนกิ๊บต้องบอกลูกค้าก่อนนะคะอ่ะนะคะเห็นไหม นะต้นนี้มีรู2รูนะคะมีฉลุ2รูนะเห็นไหมคะอ่ะ ส่วนลูกของเขาดกมากนะคะลูกมีประมาณ6-7ต้นนะคะ อ่ะ 7-8 ต้นกับต้นใหญ่นี่แหละนะคะอันนี้500 บาทนะคะซึ่งราคานี้ก็คือก็ยังถูกนะใครรับได้ก็จัดราคานี้ไปนะคะต้นลูกเขาเอาไปแยกได้หลายต้นมากนะคะถ้าไม่แยกก็ปลูกเป็นฟอร์มกอไปเลยนะ ต่อมานะคะอันนี้ไซส์450นะมี2หน่อนะคะ นี่เลยนะคะมี2หน่อนะ ใครชอบฟอร์มนี้ก็จัดฟอร์มนี้ไปเลยนะคะ450 บาทนะจ๊ะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะไม่ต้องแบบ ไอ้นี่เนาะบางทีแบบว่า อุ๊ยทำไมไม่เก็บไว้ให้พี่อะไรเก็บให้สิทธิ์คนโอนก่อนนะใครที่โอนก่อนก็จะได้ต้นที่ถูกใจต้นที่ได้เลือกไปก่อนนะคะส่วนใครที่แบบ อยากได้ก็นั่นแหละค่ะ รีบทักมารีบโอนนะคะ เวลาส่งของกิฟส่งของตามรอบตามคิวโอนนะคะนะ โอนเงินแล้วรอของนะคะ รอเลขพัสดุ 1-3 วันนะคะ ต้องเข้าใจด้วยว่าการแพ็คต้นไม้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเนาะ กว่าเราจะแพ็คให้มันดี กว่าเราจะแพ็คให้มันสวย มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน แล้วก็ต้องใช้เวลาด้วยนะคะ เพราะว่าไปถึงลูกค้าตำหนินิดเดียวลูกค้าก็ไม่พอใจ เพราะฉะนั้นถ้าอยากทำให้ถูกใจลูกค้าก็ต้องให้เวลากิฟในการแพ็คของด้วยนะจ๊ะ มาค่ะ ต้นนี้นะคะ เปปเปอร์แตงโมนะคะ 150 บาทนะคะ 150 บาท ต่อมานะคะ นี่เลยนะ 1 หน่อนะคะ ใบนี้แจ้งตำหนิก่อนนะคะ ตำหนินิดเดียวตรงนี้นะคะ แต่ใบใหญ่มากนะคะ นะคะ เสน่ห์จันแดงสุริยานะคะ สวยมากๆเลย เป็นฟอร์มแม่พันธุ์แล้วเนาะ ตัวเนี้ยกิฟได้มาเซตนี้เซตสุดท้ายนะคะ คือหมดแล้วก็คือหมดเลย แล้วก็ราคาก็จะไม่ลดลงไปกว่านี้ แล้วก็จะขายราคานี้หรือว่าแพงกว่านี้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ทางสวนที่เขามีจำนวนมีของอ่ะ เขาหั่นแล้วอ่ะ เขาแยกหน่อแล้วนะคะ แล้วเขาก็ยกยอดต้นแม่ไปแล้วนะ อันนี้คือถ้ากิฟโทรไปช้ากว่านั้นสักประมาณ 5 นาทีก็คือหมด แต่ดีว่าโทรไปก่อน โทรไปจองเขาไว้ก่อนว่าเฮ้ยพี่เก็บไว้ให้หนูก่อน10ต้น เดี๋ยวหนูเข้าไปเอาพรุ่งนี้อะไรเงี้ย เขาก็เลยได้เก็บไว้ให้นะคะ มันก็เลยจะมีตำหนิบ้างนิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้น่าเกลียดนะคะ 450 บาทนะคะ ก็ยังถูกนะ ต่อมาอันเนี้ยชอบมากเลย ชอบตรงที่แบบว่าความใบของเขาแบบเป็นรูปหัวใจ เป็น มีลงมีลายอะไรเงี้ย เขา ชื่ออะไรอะ กิฟลืมอะ มันเป็นตระกูลซิงโกเนียมเนี่ย เป็นออมอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แต่กิฟลืมนะ นะคะ มันมีอารมณ์คล้ายๆแบบว่า สตรอเบอรี่ไอซ์นะคะ แต่ไม่ใช่นะ อันนี้หั่นได้นะ ดูตาหน่อของเขาใหญ่มากเลย อันนี้กิฟให้100 บาทนะ ถ้าไม่มีใครเอากิฟจะหั่นเองแล้วนะ เพราะว่ารากมันลอยขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะคะ ถ้าเราหั่นเราก็จะได้หลายต้น แล้วก็จะได้เป็นฟอร์มกอด้วย แล้วก็จะได้ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ วิธีการหั่นทำยังไง ถ้าไม่รู้ก็ทักมาสอบถามกิฟได้นะ เดี๋ยวกิฟแนะนำนะคะ ไม่ยากค่ะ ทำง่ายมากนะคะ ต่อมานะคะ เปเปอร์แตงโมนะคะ จุกๆเลย 1 ต้นก็2 1 กระถางก็2ต้นแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ นะคะ 150 บาทนะคะ ต่อมานะคะ จอร์จบูโน่นะคะ สวยมาก อันนี้กิฟทำเองนะ ไม่แน่ใจว่าคลิปที่2กิฟถ่ายไปหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ถ่ายก็ถ่ายคลิปนี้แหละเนาะ มันได้2ต้นอะเห็นไหม แต่ต้นหนึ่งอะระหว่างส่งมา ระหว่างที่กิฟขนส่งมามันก็ใบขาด แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาแทงหน่อขึ้นมา เดี๋ยวเขาแทงใบใหม่ขึ้นมานะคะ ใบนี้ด่างฮาร์ฟสวยมาก ความไอ้นี่ของจอร์จบูโน่คือต่อให้เขาใบฮาร์ฟแต่ใบเขาจะไม่เบลอใบเขาจะสวยนะคะ สวยมากนะคะ กระถางนี้นะ ใครรับได้นะคะ กิฟให้กระถางละ 350 บาทนะคะ 350 บาท ค่าส่ง 2 กระถาง 30 บาทนะคะ 3 กระถางขึ้นไปส่งให้ฟรีนะคะ ตัวนี้นี่เด็ดตลอดเลยชอบมากเลยนะคะอ่ะ นะคะน้องชื่ออะไรนะ เศรษฐีก้านป่องนะคะเศรษฐีก้านป่อง นะคะ320 บาทนะจ๊ะ ไทคอนนะคะกระถางนี้กิมให้ราคา500 บาทนะคะ ใครยังไม่มีนะคะอยากได้ลองไปเลี้ยงดูได้เลยนะคะลองเอาตัวด่างน้อยไปเลี้ยงก่อนแล้วถ้าเลี้ยงรอดมาเอาตัว คิมบูเล่กับแพลตินัมที่กิฟไปเลี้ยงนะคะอ่ะแต่ใดๆคือไทคอนอ่ะ อันนี้เขามาจากแม่ที่แบบเป็นครีมบูเล่มาจากแม่ที่เป็นแพลตินัมนะคะมาจากแลบเดียวกันนะอันนี้ก็คือถ้าได้ไปก็คือแบบว่า จริงเราเอาไปลุ้นตอนโตได้เลยมันอาจจะแบบว่าให้ลายที่สวยมากก็ได้เหมือนของกิฟอะของกิฟเมื่อก่อนกิฟซื้อต้นละ 8,000 นะ มันก็ด่างประมาณเนี้ย ด่างน้อยประมาณนี้นะคะแต่ว่าเราแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลี้ยงไปเรื่อยแต่พอยิ่งเลี้ยงเรายิ่งเราใส่ใจเขาเราดูแลเขาดีเขายิ่งแบบว่าโตสวยให้เราเห็นแบบสวยมากนะคะอ่ะต่อมานะคะเดี๋ยวแวะมุมนี้นิดนึงนะคะที่จริงกิ๊บมีกิ๊บแก๊สด้วยนะแต่ว่ากิ๊บแก๊สของกิ๊บมัน ใบมันหักระหว่างขนส่งเดี๋ยวต้องทำใหม่ก่อนต้องตัดชำใหม่นะคะอ่ะ นะคะ นี่เลยสวยมากเลยนะคะกุหลาบพันปีนะคะใครจะไปทำบอนไซก็เด็ดตรงนี้ออกนะแล้วก็ทำเป็นบอนไซสวยมากเนี่ยตุ่มดอกเขาเต็มเลยนะคะไอ้ตุ่มเหลืองๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะออกดอกอีกนะคะนะ สวยมาก นะคะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่เลยสวยมากนะคะ กุหลาบพันปีนะคะ280 บาทนะคะ280 บาทนะคะสวยมาก นะคะ มีอยู่5กระถางนะคะ นี่ มีดอกตุ่มดอกทุกต้นเลย นะคะกุหลาบพันปีนะคะ2 <laughs> 2เนี่ยดูต่อเราให้เราไม่ตัดออกนะเขาก็จะออกดอกนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันออกดอกเต็มเลยนะคะ นะคะ3เอ้าได้มา6เหรอ3 4นะคะ เอ้าเรานึกว่าได้มา5 6เหรอ5นะคะอุ๊ยสวยหมดเลยอะสวยสวยมากๆนะคะ280 บาทเองถูกมากนะคะ แล้วก็6นะคะอันนี้กระถางที่6อันนี้ดอกเขา ตูมอยู่นะยังไม่บานนะคะถ้าส่งไปอย่างเงี้ยจะดีมากๆเลย นะคะอ่ะ280 บาทนะคะกุหลาบพันปีนะคะ ต่อมานะคะเศรษฐีเงินหนานะคะ250 บาทนะคะ250 บาทต้นใหญ่ๆเลยนะคะ มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้รีวิวอ่ะมาตรงนี้ก่อน เงินไหลมาด่างขาวนะคะเงินไหลมาด่างขาว70 บาทนะคะ70 บาทเงินไหลมาด่างขาวเมื่อก่อนกิ๊บซื้อกระถางละ 9,000 เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ออกมารีวิวก่อน อันนี้หมดแล้วหมดเลยนะ มีอยู่แค่นี้นะคะ เหลืออยู่5กระถางสุดท้าย เมื่อวานไปพังเงินเขาขายก้านละ250แล้วก็ก้านละ180ก้านเดียวนะ แต่อันนี้เอาไปเป็นฟอร์มก่อเลยนะคะ อะไรนะ ชื่อของเขานะคะ กวักมรกตยอดทองนะคะ กวักมรกตยอดทอง 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9อุ้ยนี่9ใบอะ2 4 2 4 6 8 9 9ใบ อันนี้ไปผูกบัวแดงนะคะ รับโชคนะคะ กวักมรกตยอดทองนะคะ299 บาทนะคะ เหลือ5กระถางสุดท้ายฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยเด้อ กวักมรกตยอดทองนะคะ สวยๆเลยนะคะ หน่อขึ้นมาใหม่เพียบเลยนะ เมื่อวานลูกค้าได้ไปนะคะ ลูกค้าได้ไปรีวิวกลับมาบอกว่า หน่อใหม่ขึ้นเพียบเลยน้องกิฟแม่เห็นหน่อใหม่ขึ้นมาประมาณ3โอ้โหโอ้ my god นะ ราคานี้ถูกมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นกิฟงดต่อนะคะนะ ได้ไปก็ นี่เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ อันนี้มันกำลังเขียวแล้ว เพราะว่าหน่อใหม่เขาขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้1หน่อนะ เนี่ยไหม1หน่อ2หน่อนะคะ เนี่ย หน่อใหม่กำลังขึ้นมาอีก2หน่อนะคะ299นะคะ คุ้มมาก แล้วก็กระถางสุดท้ายนะคะ นะ นี่หน่อใหม่กำลังขึ้นมาอีกแล้วนะคะ299 บาท ชอบกระถางไหนแคปหน้าจอทักไลน์กิฟมาหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ส่วนใครที่โทรทำไลน์ไม่เป็นหรือว่าอะไรไม่เป็นนะคะ โทรเข้ามาจับจองก็ได้ เดี๋ยวกิฟจะคัดให้สวยๆนะคะ